สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เข้าใจถึงเรื่องของผ้าคลัตช์นะครับ แล้วก็ถ้วยคลัตช์นะครับ แล้วก็กกหางทำไมกกหางถึงร้อนนะครับทำไม ถึงผ้าคลัตช์หลุดออกเป็นชิ้นส่วนทำไมขาคลัตช์ถึงถึงโยกนะครับ ถึงโยกเพราะเหตุผลใดนะครับ แล้วก็การซื้อผ้าคลัตช์เอามาใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ ควรเลือกสองอ่าสองก้อนสองก้อนนะครับ สองก้อนหรือสามก้อนกันแน่นะครับ แล้วก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ เร่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวพามารับชมถึง เรื่องของการที่ ทำไมผ้าคลัตช์ หมดเร็วนะครับ ผ้าคลัตช์หมดเร็วมีหลายสาเหตุนะครับ อันดับแรกๆเลยนะครับ คือหนึ่งคุณภาพของผ้าคลัตช์อยู่แล้วนะครับอันนั้นอันนั้นใครๆก็รู้นะครับ คุณภาพแล้วก็ราคานะครับ อ่าแล้วก็อันดับต่อไปก็คือส่วนมากการเร่งนะครับ ทำไมลูกถ้วยอ่า ยี่ห้อบางทีเหมือนกันนะครับเกรดก็ดี แต่ทำไมมันมันสึกเร็ว มันบางเหมือนมีดคัตเตอร์นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้บางเหมือนมีดคัตเตอร์นะครับคมมากนะครับอ่าลูกถ้วยบางเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ลูกถ้วยยังหนานะครับ แต่เกิดร่องตรงกลางนะครับ เกิดร่องตรงกลางนะครับ ก็เกิดจากหลักๆนะครับ ก็คือ ลูกถ้วยบาง ก็เกิดจากผ้าคลัตช์หลุดออกไป หรือผ้าคลัตช์หมดนะครับผ้าคลัตช์หมด พอผ้าคลัตช์หมดนะครับ อ่าคลัตช์จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกถ้วยจะจับอยู่แบบนี้นะครับนึกภาพตามนะครับ พออยู่แบบนี้เสร็จนะครับ เวลาผ้าคลัตช์หมดหรือหลุดเราไม่รู้นะครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ความรู้สึกเราความรู้สึกของเราเราจะเริ่มรู้สึกว่าใบมันเริ่มจะหมุนแบบ อ่าไม่ไม่เต็มแรงครับ เวลาตัดมันไม่เต็มแรงอ่ะความรู้สึกเรารู้ได้นะครับ เวลาเราตัดไปผ้าคลัตช์ก็กลางนะครับ เวลาเราเร่งเร่งปล่อยเร่งปล่อย ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบเร่งปล่อยเยอะๆแล้วก็เร่งเยอะ บางทีหญ้าไม่ได้รกนะครับ ก็เร่งเยอะเกินไป ก็จะทำให้นะครับ หมุน หมุนไปแล้วก็ กลางแล้วก็หุบเข้ามากลางแล้วก็หุบจำนวนครั้งเยอะๆถ้าผ้าคลัตช์เกรดไม่ดี มันก็จะสึกเร็ว พอสึกเร็วเหลือแต่เหล็ก เหลือแต่เนื้อเหล็ก แล้วก็เหล็กกับเหล็กนะครับ มาเสียดสีกัน มันก็ทำให้เกิดความร้อนนะครับ พอทำให้เกิดความร้อน อ่าลูกค้าก็งงว่าทำไมที่บริเวณสะเอวหรือกกหาง นะครับ หรือกกหางทำไมมันร้อนบริเวณนี้นะครับ พอร้อนบริเวณนี้ลูกค้าก็สงสัยว่าทำไมนั่นแหละครับ ถ้าเหล็กกับเหล็กเสียดสีกัน มันก็จะส่งความร้อน ไปที่อลูมิเนียม เพราะว่าโดยหลักแล้วอลูมิเนียมมันก็ทำความร้อน เร็วมาก มันจะร้อนเร็วมากอลูมิเนียมนะครับ นั่นก็คือสาเหตุ ก็คือมาจากผ้าคลัตช์หมด หรือถ้วยคลัตช์หมด แล้วก็เกิดการเสียดสี พอเกิดการเสียดสีส่งความร้อนไปที่อลูมิเนียมส่งความร้อนที่แกนนะครับทำให้ ลูกค้าสงสัยว่าเออทำไมเครื่องมันร้อนจังนะครับ จริงๆมันร้อนก็เกิดจากพวกผ้าคลัตช์นะครับ ทีนี้มันมีเหตุผลใดอีกบ้างนะครับ ที่ทำให้ผ้าคลัตช์หมดนะครับ ก็มีคุณภาพของผ้าคลัตช์เองนะครับของตัวมันเองนะครับ แล้วก็อ่า อีกอย่าง บางท่านชอบใช้ผ้าคลัตช์ สามก้อนแบบนี้นะครับอ่าเราก็ไม่ได้ว่ากันมันเป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ จริงๆสำหรับผมถ้าแนะนำนะครับ ผมอยากแนะนำให้ใช้แบบตัวสองก้อนนะครับสองก้อนดีกว่านะเหตุผลคือคือเวลานึกนึกภาพตามนะครับ เวลามันกลางครับ สามก้อนถ้าถ้าตัวน็อตมันถ้าถ้าตัวน็อตตัวเนี้ยมันเริ่มหลวมอย่างเงี้ยครับ เวลาเราสตาร์ทอ่ะเรารู้สึกว่าใบมันจะหมุนตามนะครับ ถ้าใบหมุนตามก็คืออ่าตัวน็อตตัวเนี้ย ก็คืออ่า ตัวจับผ้าครับ ตัวจับผ้าคลัตช์ตัวเนี้ยครับ มันจะหลวมถึงเราเปลี่ยนน็อตใหม่ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วพอเราสตาร์ทอ่าคลัตช์มันจะวิ่งวิ่งออกมากลางนะครับพอวิ่งออกมากลาง มันจะก็มาจับลูกถ้วยทันทีนะครับ ขนาดเครื่องยังไม่ติดนะครับ มันจับลูกถ้วยแล้วทำให้ใบหมุนตามนะครับ พอใบหมุนตาม ทำให้สตาร์ทหนักขึ้น พอสตาร์ทหนักขึ้นจำนวนการสตาร์ทสมมุติว่าเครื่องสตาร์ทยากด้วย เราก็สตาร์ทไปเรื่อยจนสปริงลาน จุกบ้าง เชือกขาดบ้างนั่นนะครับ มันก็เป็นเรื่องเป็นราวไปใหญ่โตนะจริงๆสาเหตุมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกถ้าถ้าเข้าใจอะครับ ทีนี้ที่ผมเน้นในเรื่องสองก้อนเพราะสองก้อนครับ สมมุติว่าน็อตสองตัวนี้มันมีปัญหานะครับ มีปัญหามันก็จะ น้อยมากนะครับ น้อยมากในการที่จะขาคลัตช์ที่จะวิ่งออกเข้าออกเข้าออกเนี้ยครับมันจะแน่นส่วนมากมันจะแน่นนะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ลูกค้าบางท่านก็บอกว่าเออสามก้อนมันจับดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย จริงๆ ถ้าเรามองดูลึกๆครับอ่ามันก็เหมือนกันนะครับ การจับนะครับมันก็เต็มอยู่เหมือนกันนะครับพอลูกถ้วยหมุนนี่ก็จับไปรอบรอบรอบเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับกับสามก้อน สมมุติว่าสามก้อนวางนี้ มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่การสึกหรอนะครับที่เจอบ่อยในงานซ่อมนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากอ่าเป็นที่สามก้อนมากกว่านะครับ ที่มีปัญหาบ่อยนะครับ ทีนี้ ผ้าคลัตช์อ่าหลายหลายหลายรุ่นนะครับ ก็ทำออกมาแบบ บางทีก็ไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนบางรุ่นที่ถูกๆก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยพอใช้ไปใช้ไปนะครับนะครับดูครับอ่านะครับ มันจะเป็นปัญหาที่หลังทำให้สปริงคลัตช์ขาดง่ายขาดเร็วนะครับ แต่จริงๆ นอกจาก สาเหตุที่ผ้าคลัตช์ราคาถูกและคุณภาพไม่ได้นะครับ ก็มาจากอีกสาเหตุหนึ่งก็คือลูกถ้วยบางนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนผ้าคลัตช์มาหลายครั้งแล้วลูกถ้วยบางลึกลึกเป็นร่องตรงกลางนะครับ แต่ว่าขอบด้านข้างแล้วก็ด้านในไม่ลึก แต่มันมาเป็นร่องลึกตรงกลางนะครับ ถึงเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มันก็เสียเวลาเหมือนเดิมนะครับ จริงๆ อยากให้เปลี่ยนทั้งถ้วยทั้งคลัตช์ดีกว่านะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ มาทำความเข้าใจกันนะครับ เนี่ยครับส่วนมากที่เจอเจอกันนะครับ เนี่ยหลุดเป็นแผ่นเลยนะครับหลุดเป็นแผ่นเลยครับ ก็ เนี่ยครับหลุดเป็นแผ่น อันนี้จะเป็นของ สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นะครับอ่ะดูครับ สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นะครับอ่าเห็นนะครับ อันนี้ก็หลุดเป็นแผ่นเหมือนกันหลุดข้างเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากกาวที่ติดมาผมว่านะ นะครับกาวที่ติดมาบริเวณนี้ กาวหลุดจากกาวหลุดตั้งแผ่นนะครับจริงๆมันยังมีอยู่เลยผ้าครัชนะครับ ก็ แล้วแต่เลือกนะครับแล้วแต่ความชอบแต่ละคนครับผมก็บอกไม่ได้นะครับนี่ก็มาแนะนำในเรื่องของอ่าพวกผ้าครัชอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ความร้อนที่มันส่งไปที่อ่ากกหางนะครับนั่นแหละครับง่ายๆนะครับวิเคราะห์ง่ายๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะ <coughs> มองหาผ้าครัชก็มีสองก้อนสามก้อนอะไรแบบนี้ครับก็เลือกกันเองครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ